ประสบการณ์หรือความเข้าใจใหม่ ที่ล้ำเลิศที่สุด ซึ่งแน่นอนการจูนจิต เป็น วิธีการ ที่ไม่เหมือนใคร ในโลกใบนี้ อย่างแน่นอน เพราะมีการ จูนระบบจิต โดยตรงกับความถี่ ที่ใช้สัญญาณพิเศษของ ชีวิต ที่เราเรียกว่าการสื่อสารผ่าน คลื่นสมองหรือคลื่นจิต brain wave และแน่นอนตอนที่เรา ผ่านความรับรู้ของสมอง สองซีกคือสมองซีกซ้ายและซีกขวา ประสบการณ์ แห่งการเกิดปฏิกิริยา ของคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ที่กระตุ้นในระดับอะตอมหรือเซลล์ในร่างกายเรา จะเหมือนกัน ระเบิดครั้งสำคัญของ ซูเปอร์โนวาหรือจักรวาลภายในตัวเรา เป็นการ ก่อกำเนิดของพลังแห่ง ความรู้สึกใหม่ จนเกิด ความรู้สึกสุดยอด ที่มนุษย์หรือพวกเราทุกคนไม่เคยได้รับมาก่อน ความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึก ที่ทำให้เราสามารถ ตระหนักรู้ถึงญาณปัญญาตระหนักรู้ถึงความคิดใหม่ที่เหนือกว่าและชั่วพริบตาเดียวกัน หลังจากการจูนจิต ซึ่งมันคือการติดอาวุธ ทางจิตวิญญาณนั่นเอง เราจะรู้สึกถึง ชีวิต ที่ เหนือกว่า ชีวิตที่มีพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราสามารถ ใช้กฎแห่งจักรวาลหรือกฎแห่งแรงดึงดูด ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ทำให้เราสามารถเข้าถึงชีวิต ที่ชัดเจน และทรงพลัง ทำให้เรารู้ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน จะใช้ชีวิตอย่างไรบนโลกใบนี้ ให้คุ้มค่าที่สุดที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และแน่นอนกระบวนการแห่งการจูนจิต ต้นฉบับของแท้ The Original Tuning เป็นวิธีการที่ล้ำลึกไม่เหมือนใคร และแตกต่างจากกระบวนการในเชิงความคิด เป็นการฝึกฝนและการจูนตัวเองกับจักรวาล ในวิธีการที่ ชัดเจน และลึกซึ้งที่สุด เป็นการต่อวงจรของจิตใต้สำนึกเพื่อที่จะ จูนกับ ความรู้สึกที่เหนือกว่าในระดับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกนั่นเอง ทำให้เรามองเห็นความจริงของชีวิตแบบ 360 องศา ทำให้เรารู้สึกชีวิตรู้สึกกับตัวเองในแบบที่ล้ำลึก และมีอิสระ ทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิต ในแบบของการอย่างรู้หรือค้นพบ ความรู้สึกนี้ด้วยตัวเอง และแน่นอนปรากฏการณ์แห่งการจูนจิต จะทำให้เราเข้าถึง อัลกอริทึมหรือกระบวนการอันแสนวิเศษ ที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างยอดเยี่ยมและล้ำเลิศที่สุด มันทำให้เรา ค้นพบ ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเรา มันทำให้ชีวิตของเรา เหนือล้ำและลึกซึ้งที่สุด เกินกว่าที่เราจะเคยมีประสบการณ์ ในการรับรู้มันเป็นความรู้สึกใหม่มันเป็นการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าการ rebirth มันเป็นการ wake up เป็นการตื่น รู้อย่างลึกซึ้งที่เรียกว่าการลุกโพล่งทางจิตใต้สำนึก การจูนจิตจึงเป็นหนึ่งเดียว The Original Tuning ที่ ถูกค้นพบ จากประสบการณ์อันได้รับของผม และวิธีการ ที่ไม่เหมือนใครนี้ สามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองจากการเชื่อม หรือการจูน ในระบบพิเศษ ที่ผมได้ถ่ายทอดประสบการณ์นี้กว่า 7 ปี หรือมากกว่านั้น รวมทั้งการ จูนจิต ยังเป็น วิธีการที่ทำให้มนุษย์เราสามารถปลดล็อกตัวเองจากความคิดเก่า ก้าวเข้าไปสู่ ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ที่เหนือชั้น ใช้ชีวิตอย่างคนที่ ล้ำเลิศและล้ำลึก ใช้ชีวิตอย่างคนที่มีพลังอำนาจ ของคนที่สามารถลิขิต กำหนดชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเอง